สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้ามีสูตรเด็ดสลากรางวัลปังปังปังมาฝากนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับอายุที่ไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะคะ และเป็นสูตรเด็ดนะคะ มาให้ผู้ที่ชื่นชอบแนวทางเลขนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรนะคะ สูตรคนที่ชื่นชอบเลข0นะคะนางฟ้านำคู่จิ้นเหมาะกับเลข0คือ 03 นะคะ เป็นคู่จิ้นคู่แรกนะคะ เป็นสูตรเด็ดสลากรางวัลเป็นแนวทางไปเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ คู่จิ้นสำหรับคู่ที่ 2สำหรับคนชื่นชอบเลข0นะคะ ก็จะเป็นเลข 01 นะคะ 01 เป็นคู่จิ้นคู่อีกคู่หนึ่งนะคะ ที่สวยงามนะคะ เป็นสูตรเด็ดนำไปเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะผู้ที่ชื่นชอบเลข0นะคะ 04 เป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่สวยงามนะคะ เป็นสูตรเด็ดนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ เป็นสูตรเด็ดนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเลข2นะคะ นางฟ้าแนะนำเป็นคู่จิ้นนะคะ คือ 21 นะคะ 21 เป็นสูตรเด็ดนะคะ สูตรเด็ดนำไปเลือกซื้อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ คู่ที่ 2สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเลข2นะคะ 24 นะคะ 24 เป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งที่สวยงามนะคะ นางฟ้าแนะนำเป็นแนวทางเพื่อนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลเป็นสูตรเด็ดนะคะ คู่จิ้นที่คู่ที่ 3สำหรับชื่นชอบเลข2นะคะ คือเลข 23 นะคะ 23 เป็นคู่จิ้นที่สวยงามสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเลข2นะคะ สูตรเด็ดสลากรางวัลนะคะนำไปเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเลข7นะคะ เลข7เป็นคู่จิ้น71นะคะ71เป็นคู่จิ้นคู่หนึ่งที่สวยงามนะคะ เป็นสูตรเด็ดนำไปเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบเลข7นะคะ อีกคู่จิ้นหนึ่งก็จะเป็นคู่73นะคะ73เป็นคู่จิ้นที่สวยงามอีกคู่หนึ่งนะคะนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ เป็นสูตรเด็ดนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบเลข7นะคะ คู่จิ้นสำหรับเลข7อีกคู่หนึ่งก็คือ74นะคะ74เป็นคู่จิ้นที่สวยงามนะคะนำไปเป็นแนวทางสูตรเด็ดเลือกซื้อสลากรางวัลนะคะ กินข้าวกับน้ำพริกนะคะปลากระป๋องผักสดนะคะ ขอผู้ที่ชื่นชอบนะคะ แนวทางสูตรเด็ดสลากรางวัลนางฟ้า ฝากกดหัวใจพิมพ์คำว่าปังปังปังให้นางฟ้าด้วยนะคะ แล้วกดแชร์รัวๆให้นางฟ้าด้วยนะคะ ฝากสูตรเด็ดสลากรางวัลเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากรางวัลด้วยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆเฮงๆปังๆทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ